ค่ะ
หลายๆคนได้ยินได้ฟังกันแล้วต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่าฮอดหู้กันเลยทีเดียวนะคะ
อืม สะเทือนใจใช่ค่ะ อืม
แรกวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเมื่อที่เราได้ติดตามข่าวคราวกันไปนะคะว่าได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่โกดังเก็บประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟ
ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลมูโนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วแรงระเบิดเนี่ยค่ะก็กระจายรัศมีเป็นวงกว้างทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บหลายรายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนรถยนต์อะไรก็พังเสียหายไปเป็นจำนวนมากค่ะภายหลังจากเกิดเหตุค่ะพลตรีไพศาลนูสร้างรองแม่ทัพภาคที่4รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซี่ส่วนนาก็ได้มีการลงพื้นที่เกิดเหตุรวมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเพื่อไปทำการตรวจสอบพื้นที่พร้อมกับได้มีการสั่งการให้ทหารนะคะในพื้นที่ค่ะนำเครื่องมือยานพาหนะแล้วก็อุปกรณ์ยางชีพต่างๆแรงดำเนินการให้การช่วยเหลือประชาชนทันทีแล้วก็ได้มีการเตรียมสถานที่สำหรับรองรับผู้ประสบภัยณศูนย์กีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะเพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัยเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังได้ระดมกำลังพลไปร่วมกันบริจาคเลือดด้วยค่ะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุดังกล่าวรวมทั้งยังได้มีการเตรียมวางแผนในการช่วยเหลือฟื้นฟูซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงบ้านพักอาศัยของผู้ประสบภัยหลังจากนี้กัน
อืม อืม
สำหรับในส่วนของสาเหตุการระเบิดในครั้งนี้นะคะก็อยู่ในระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ
ใช่ค่ะแต่เบื้องต้นนะคะมีการสันนิษฐานว่าเกิดจากการที่มีช้างเนี่ยไปเชื่อมอยู่บนหลังคาของโรงโกดังโรงนั้นนะคะซึ่ง
อืม
โกดังเนี่ยเขาบอกว่ามีการยื่นทะเบียนข้อขึ้นทะเบียนเป็นโกดังเก็บสินค้าปกติแต่ว่าคาดการว่านะคะหวานไม่น่าจะมีการข้อขึ้นทะเบียนเกี่ยวกันเก็บพลูเก็บดอกไม้ไฟซึ่งแน่นอนเป็นวัตถุอันตรายนะคะยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่12รายบาดเจ็บ121รายค่ะทีนี้ค่ะอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะให้รวมกันสอดส่องดูแลพื้นที่ค่ะเป็นหูเป็นตากันสักคิดและให้เจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าหากว่าพบเห็นผู้ที่ว่าดูแล้วไม่น่าไว้วางใจบุคคลที่ไม่หวังดีเพื่อที่จะว่างใช้สถานการณ์นี้และมาเป็นหมาหาเยื่อนะคะในการถือโอกาสเข้ามาสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ค่ะให้จดเบอร์นี้ไว้เลยค่ะสายด่วน1341บันทึกไว้ในเครื่องนะคะเผื่อแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะคะแล้วก็ให้ติดตามข่าวสารที่ถูกต้องจากหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะคะไม่ไหวเป็นทางเพจของสปค6นะคะเรื่องราวของสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสและก็สวทนราธิวาสสวทสุไหงโกลก4
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
5ที่มาเนี่ยค่ะจะให้ ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ
อืม
และก็ตอนนี้นะคะบก.ยังไม่มีการเปิดบัญชีในการรับช่วยเหลือนะแต่คาดการณ์วันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะท่านสนั่นพงษ์อักษรจะมีการเปิดบัญชีในการรับบริจาคเงิน
ค่ะ
แต่ต้องเป็นเรื่องราวของศูนย์ในการบังคับการชื่อเนี่ยต้องไม่ใช่ชื่อบุคคลนะถ้าหากว่าใครเห็นว่ามีการโพสต์ข้อรับเงินช่วยเหลืออะไรเป็นชื่อบุคคลเนี่ยไม่เอานะโอนไม่ได้นะนี่เป็นมิจฉาชีพแน่นอนละก็สิ่งที่ว่าจำเป็นตอนนี้ถ้าหากว่าใครอยากบริจาคค่ะหนึ่งเลยคืออาหารและเครื่องดื่ม
อืม ค่ะ
วัตถุดิบในการประกอบอาหารข้าวสารอาหารแห้งผ้าขนหนูนะคะเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะและก็อีกอย่างหนึงเขาบอกว่าตอนนี้มันจะมีภาวะของฝุ่นมลพิษค่ะสามารถที่จะบริจาคหน้ากากอนามัยให้ด้วยนะคะและเรื่องราวของการตามหาผู้สูญหายนะคะอย่าให้ติดต่อคนในครอบถ้าหากว่าใครที่ติดต่อคนในครอบครัวไม่ได้จากเหตุการณ์นี้ค่ะขอให้แจ้งชื่อบุคคลที่สูญหายที่เต้นกองอำนวยการรวมศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์โกดังระเบิดบริเวณหน้าทางเข้าตลาดมูโนะค่ะที่เราบอกว่าตลาดมูโนะเนี่ยเป็นตลาดที่ว่าใหญ่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอาหารของชายแดนภาคใต้ใหญ่ที่สุดของจังหวัดของพื้นที่ของสุไหงโกลกกันเลยค่ะเสียดายมากๆเลยที่ว่าเกิดความสูญเสียนี้เกิดขึ้นนะคะและทีนี้เรื่องราวของการช่วยเหลือเปิดจุดรับบริจาคนะคะต้องเป็นไปตามที่ทางการกำหนดเท่านั้นนะคะไม่เปิดกันใหม่เองนะต้องมีการขออนุญาตกันก่อนด้วยค่ะโดยพื้นที่ในการรับบริจาคค่ะก็อยู่ที่เลขที่
อืม อืม ค่ะ
25 ถนนสายทองตำบลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะมาอารหัสไปรษณีย์ค่ะ 96120 ค่ะหรือไว้สอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์กันก่อนก็ได้ค่ะที่หมายเลข 073 611 006 ค่ะ
จดเบอร์กันไว้ได้นะคะสอบถามให้แน่ชัดกันก่อนค่ะซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายวิชิตชาติอุดมลาภเจริญกิจค่ะหัวหน้ามูลนิธิเซิงมู่ทานนำใจสุไหงโกลกก็ได้เล่าเหตุการณ์ค่ะที่ได้ลงพื้นที่ตำบลมูโนะนะคะหลังจากที่โกดังประทัดเนี่ยได้ระเบิดค่ะก็บอกว่าได้นำกำลังเข้าไปในพื้นที่จำนวน40นายค่ะสภาพในพื้นที่ที่เห็นก็คือเกิดที่ได้เกิดเนี่ยนะคะที่เราเห็นนะก็คือเกิดเพลิงไหม้นะคะบ้านเรือนร้านค้าในลาดเลือแบบที่เราเห็นเลย
ค่ะ ค่ะ ย่อยยับเลย
ใช่ค่ะเป็นซากปรักหักพังนะคะบนถนนก็เต็มไปด้วยเศษเหล็กเศษกระเบื้องแล้วก็กระจกที่ได้รับความเสียหายจากเหตุระเบิดค่ะทำให้รถที่ว่าเอาเข้าพื้นที่เนี่ยก็ได้รับความเสียหายเมื่อนะล้อรถก็แบนไปหลายคันเพราะว่ามันมีเศษจอกเศษเบื้องค่ะแล้วก็จากการเข้าสำรวจในวันแรกได้ใช้เครื่องตัดทางไปงางเศษกำแพงบ้านที่ทับร่างผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็อส.สุไหงโกลกเนี่ยเข้าไปสนับสนุนการทำงานค่ะแล้วก็แรกแต่ว่านี่ค่ะทางมูลนิธิเซิงมู่ทานนำใจสุไหงโกลกพร้อมด้วยหน่วยทหารและชุด
อืม
EOD ก็เข้าไปค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะก็คือรายงานของแรกแต่ว่านี่ก็คือยังไม่พบร่างของ ช้างที่อยู่ในโกดังที่ประทัดระเบิดนะคะส่วนประชาชนที่ต้องการค้นหาญาติเมื่อที่น้องซี่โบบอกและค่ะก็สามารถที่จะแจ้งได้ที่เต็นท์กองอำนวยการ
อืม
กองอำนวยการรวมนะคะศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอำเภอสุไหงโกลกนั่นเองค่ะแล้วก็ทางมูลนิธิก็จะมีการประสานใดๆให้นะคะอ่ะนี่ก็คือข่าวที่ประชาสัมพันธ์กันตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการ
อืม
มิจฉาชีพที่ใช้ช่องทางนี้แหละค่ะเป็นช่องว่างในการที่จะไป
อืม ใช่ค่ะ
หาผลประโยชน์ให้คนโอนตั้งอ้างว่าจะมาช่วยเหลือในกรณีนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มี
ค่ะ ยังไม่มีการรับเงินจากทางจังหวัดนราธิวาสเลยนะคะตอนนี้เนี่ยที่เขาต้องการคือนึ่งเลยเลือด ใครอยู่ในพื้นที่บริจาคเลือดช่วยกันสักนิดค่ะและก็เรื่องราวของอาหารนะคะวัตถุดิบในการประกอบอาหารและก็หน้ากากอนามัยอันนี้ต้องการฉับพลันเร่งด่วนค่ะ
นะคะเป็นเรื่องข่าวที่เราฝากประชาสัมพันธ์กันในช่วงนี้กันค่ะ